สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับ พบกันครั้งนี้นะครับ ผมนำข้อมูลคาถาพระสีวลีฉันข้าวมาฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ พระคาถาพระสีวลีฉันข้าวหรือคาถาปลดหนี้ เหมาะสำหรับท่านที่มีหนี้มีสินต้องการจะปลดหนี้ ให้สวดคาถาพระสีวลีฉันข้าวบทนี้นะครับ ตามข้อมูลบอกไว้ว่าท่านใดได้สวดคาถาบทนี้เป็นประจำทุกวัน จะพลิกดวงชะตาจากตกต่ำหรือยากจนให้กลายเป็นคนสูงส่ง มั่งมี มั่งคั่ง ด้วยลาภยศเงินทอง จะมีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้น และหากสวดได้ร้อยแปดจบ จะดีนักแล ก่อนขึ้นคาถาให้ขึ้นนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จากนั้นขึ้นคาถานะครับ จะหนึ่งจบสามจบเก้าจบก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะโมพุทธายะ สิทธังนะชาลีติ ปสิทธิลาภา ปสันตจิตตา สัทธาโหนตุปิยังมะมะ สัพเพชนา พระหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโล สัพพลาโภ นิลันตลัง ตะมะหัง สังฆัง ศิละสา นะมามิ ตามข้อมูลบอกไว้ว่า ให้ท่องทุกวันแล้วจะประสบผลสำเร็จนะครับ ผมบอกไว้เสมอว่าการใช้คาถาให้ได้ผลนั้น ท่านต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับ หลายท่านบอกว่าใช้แล้วไม่ได้ผล ก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าท่านประพฤติปฏิบัติตนอย่างไร ผมบอกไว้เสมอว่าการใช้คาถาให้ได้ผลนั้น ท่านต้องเป็นคนดีมีศีลธรรม คนดีมีศีลธรรมประกอบไปด้วยการคิดดี พูดดี ทำดี ต้องถือศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ผิดลูก ไม่ผิดเมีย ไม่ผิดสามีชาวบ้านเขา ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่เสพสุรา ไม่ดื่มสุรา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสุรา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวง รวมแล้วเรียกว่าการถือศีลห้า อีกทั้งต้องประพฤติปฏิบัติตน ให้อยู่ใน กรอบของขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีที่งาม ทั้งหลายทั้งปวงนี้จึงจะเรียกว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม เมื่อเราเป็นคนดีมีศีลธรรมในเบื้องต้นศีลก็จะคุ้มครองเราแล้ว และที่สำคัญเลยเราตั้งใจจะใช้คาถา คาถาที่เราใช้ก็จะได้ผลครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ